สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้เนาะน้องหนุ่มก็จะมาซื้อของนะคะที่ร้านค้าค่ะ พี เอฟ ซี เห็นว่าเป็นร้านค้าไหมนะคะ คือร้านค้านี้นะคะมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ ทุกคนสินค้าที่ขายในร้านค้าก็จะมีของไทยเนาะแล้วก็ของจีนนะคะ ส่วนมากอ่ะจะเป็นของไทยมากกว่านะคะของไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคนขนมของกินหรือว่าของใช้ในครัวเรือนอะไรแบบนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะมาซื้ออ่าน้ำมันนะคะ ที่จะไปทำกับข้าวนั่นเองเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหวง หนึ่งหมื่น จาร์ดค่ะ หนึ่งหมื่น จาร์ดเนาะถ้าแลกเป็นตังไทยนะคะ ก็จะไล่ประมาณ ประมาณ หกสิบ บาทนั่นเองนะคะ ทุกคนน้องหนุ่มก็ไล่ซื้อน้ำมันมาค่ะ น้ำมันนี้เนาะขวดละอ่าเก้าเหงนะคะเก้าเหงก็คือ เก้าพัน จาร์ดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ประมาณอ่าห้าสิบ บาทเนาะ เห็นเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่ามีภาษาไทยอยู่ค่ะอ่าไม่รู้ว่าน้ำมันนี้นะคะ มาจากประเทศจีนหรือว่ามาจากประเทศไทยนะคะ ถ้า พี เอฟ ซี รู้ก็คอมเมนต์บอกน้องหนุ่มหน่อยเนาะอ่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ก็จะมีภาษาไทยควบคู่ไปด้วยค่ะทุกคน แล้วก็น้องหนุ่มก็ซื้อเครื่องเทศมาด้วยนะคะ ที่เชียงตุงจะเรียกว่าผ่องมิ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำกับข้าวนะคะ ก็จะทำอ่าไข่อุ๊บนั่นเองนะคะ ทุกคน ไข่อุ๊บหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ พอทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ น้องหนุ่มก็จะไปส่งโต๊ะเก้าอี้ให้พี่ๆเขาที่สั่งจองเข้ามานั่นเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเวเติมน้ำมันอยู่ค่ะ น้ำมันที่เชียงตุงเนาะก็ยังมีขายอยู่นะคะ ยังไม่ขาดแคลนนะคะ ทุกคน แล้วก็เราอยากใส่เท่าไหร่ก็อ่าได้นะคะ ทุกคน ไม่ไล่จำกัดนั่นเองนะคะ พอเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะเดินทางต่อนะคะ นี่ค่ะที่เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางถนนใหญ่นะคะ ก็คือทางด่วนนั่นเองเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะเดินทางเข้าออกอ่ะ ที่ในเมืองอ่ะเราก็เสียตังนะคะ ตอนเข้าก็เสียตังตอนออกก็เสียตังค่ะ เสียตังราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยจาร์ดนั่นเองนะคะหนึ่งร้อยจาร์ดเนี่ยน่าจะไม่ถึงหนึ่งบาทเนาะทุกคนถนนหนทางเนาะก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จนะคะ ก็ยังซ่อมแซมไปเรื่อยๆอยู่ค่ะทุกคน แล้วก็ถนนนี้อาจจะอาจารย์ลาดยางนะคะ ก็เลยทำยังไม่เสร็จค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็เดินทางไปส่งโต๊ะเก้าอี้ให้พี่ๆนะคะ ที่เขาสั่งจองเข้ามาเนาะ น้องหนุ่มก็เลยไล่เก็บบรรยากาศนะคะ ในเมืองเชียงตุงเนาะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์เนาะ อ่า น้ำมันยังขาดแคลนไหม หรือว่าให้อ่า อ่า ยังมีขายไหม ให้เติมแบบจำกัดไหม หรือว่าไม่จำกัดไหมนะคะ ทุกคน ก็คือเติมได้นะคะ เติมได้เรื่อยๆค่ะ ไม่จำกัดนั่นเองนะคะ ทุกคน น้ำมันยังไม่ขาดแคลนค่ะ ตอนถนนหนทางเนาะ ที่เอาเป็นคุกคักเนี่ยก็จะยาวหน่อยนะคะ เส้นทางไม่ค่อยลีเนี่ยเนาะ พอเราผ่านนี้แล้วอ่ะก็จะเจอเส้นทางที่ลีแล้วนะคะ ที่พี่เขาทำลาดยางเสร็จไปแล้วนะคะ พอมาถึงที่ถนนดีแล้วเนาะที่เขาลาดยางแล้วนะคะ ถนนหนทางก็จะรีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขับเลี้ยวไล่นั่นเองนะคะเนาะ เอ่อพออ่าผ่านมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอถนนที่ยังไม่เสร็จอีกแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะที่ถนนลาดยางแล้ว แล้วก็อันที่ยังไม่เสร็จก็มีนะคะ เราก็ต้องไล่จอดดูโต๊ะเก้าอี้เราบ่อยๆนะคะ โกโต๊ะเก้าอี้เราเป็นอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าถนนหนทางอะบางอ่าบางที่ก็รีบางที่ก็เป็นขรุขระนั่นเองนะคะ ทุกคน เราก็ต้องจอดดูบ่อยๆนั่นเองเนาะ เพราะว่าอ่าเรามากันแค่สองคนนะคะ ก็เลยไม่ได้อ่าเอาผู้ช่วยมาด้วยนะคะ วันนี้เนาะ นี่ค่ะที่ พี เอฟ ซี เห็นอยู่ตอนนั้นเนาะอ่าว่าเป็นซุ้มสาวขายโคไหมนะคะ ที่จริงแล้วไม่ใช่ซุ้มสาวขายโคนะคะ เป็นซุ้มขายแตงโมนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เนาะก็จะเป็นช่วงที่อาจจะเข้าสงกรานต์แล้วนะคะ แตงโมที่ปลูกในเชียงตุงก็เริ่มออกผลแล้วนะคะแตงโมนี้นะคะปลูกในเชียงตุงนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าพี่ๆเนาะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะทุกคนปัจจุบันนี้นะคะ น่าจะไม่มีแล้วเนาะแบบว่าสาวขายโคแบบนี้นะคะอ่าทำไมเนาะเพราะว่าเรามีโทรศัพท์แล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมคะ เวลาเราคุยแชทกับผู้บ่าวเนี่ยเราก็คุยในโทรศัพท์ได้เลยนะคะอ่าเมื่อก่อนเนี้ย ผู้บ่าวก็จะมาเที่ยวหาเนาะที่สาวขายโคไม่งั้นก็มาเที่ยวถึงบ้านนะคะอ่ามาสังสรรค์กันอะไรแบบนี้เนาะมากินดื่มอะไรแบบนี้กันนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้เนาะอ่าถ้าแบบว่าคุยกันในแชทแล้วนะคะ เราก็แบบนัดกันไปกินที่หนองปลาหรือว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ ปัจจุบันนี้ก็อ่าสมัยวัยรุ่นก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเมื่อก่อนก็ตอนที่แม่เป็นสาวๆเนาะก็จะ ขายโคแบบนี้แล้วผู้บ่าวก็มากินโคขายที่เราขายอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ไล่คุยโทรศัพท์กันเนาะมาเจอกันโตเป็นๆเลยอะไรแบบนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะทุกคนเมื่อก่อนเนาะไม่มีโทรศัพท์ที่จะติดต่อหากันได้แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะที่จะสื่อสารกันนั่นเองนะคะทุกคนไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นนั่นแหละเนาะแต่ปัจจุบันเนี้ยมีอินเทอร์เน็ตเล่นแล้วแล้วก็มีโทรศัพท์นะคะที่ติดต่อกันค่ะแล้วก็พูดคุยกันง่ายขึ้นเหมือนเมื่อมากกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะคะก็ใกล้ถึงบ้านพี่เขาแล้วนะคะทุกคนทางที่เข้าหมู่บ้านพี่เขาอะสวยงามมากๆเลยค่ะนี่มีนาล้อมรอบเส้นทางเลยนะคะแล้วก็เดินทางผ่าทุ่งนาไปเลยค่ะสวยงามธรรมชาติมากๆเลยนะคะทุกคนพี่พี เอฟ ซี ชอบแบบธรรมชาติแบบนี้ไหมนะคะคือสวยงามมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยอุดหนุนโต๊ะเก้าอี้แบบไม้น้องหนุ่มค่ะขอบคุณมากๆค่ะน้องหนุ่มก็ไล่มาส่งโต๊ะเก้าอี้ให้พี่ๆเขาถึงบ้านแล้วนะคะก็จะเป็นสีพ้าลายหลอกไม้นั่นเองเนาะที่ติดกระเบื้องนะคะทุกคนนี่หน้าตาโต๊ะเก้าอี้ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะคะถ้าพี่ เอฟ ซี สนใจสามารถสั่งจองเข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน